ถ้าวันนี้นะคุณอยากให้เขากลับมา เหมือนเดิม กลับมารักคุณเหมือนเดิม คุณจะต้องเปลี่ยน บางสิ่งบางอย่างค่ะ สวัสดีค่ะ coach annie ผู้เชี่ยวชาญด้านความรักความสัมพันธ์ค่ะ เรียนรู้ศึกษาเชิงลึกด้านจิตวิทยาแห่งความรักความสัมพันธ์มานานกว่า สิบ ปีแล้วนะคะ และเคยเจอ แฟนนอกใจมาก่อนนะคะ จนเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ทรงพลังเป็นผู้หญิงที่สามีรัก วันนี้ถ้าคุณอยากจะให้เขากลับมารักคุณเหมือนเดิม ยิ่งกว่าเดิมนะคุณจะต้องเปลี่ยนสิ่งที่คุณคิดก่อนค่ะ เพราะความคิดความรู้สึกคือคลื่นพลังงานที่จะส่งอออกไปยังจักรวาล จักรวาลก็จะตอบกลับสะท้อนสิ่งนั้นเข้ามาหาเรานั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้โค้ชมี สาม วิธีที่จะทำให้คุณ ฝึกตัวเองให้เป็นให้กลายเป็นคนที่ได้รับสิ่งที่ต้องการ ความรักที่ต้องการนะคะ สิ่งแรกที่คุณจะต้องทำก็คือ จินตนาการความรักแบบไหนที่คุณต้องการ แล้วก็บอกกับตัวเองว่าฉันคู่ควรกับรักที่ดี รักที่มั่นคง รักที่ซื่อสัตย์ อบอุ่น น่ารัก ข้อที่สอง ให้คุณเขียน journal นะคะ เขียนบันทึกทุกวัน ถ้าฉันเป็นผู้หญิงที่เขาจะรักจะหลงไปสุดหัวใจ ผู้หญิงแบบนั้นเป็นแบบไหน มันจะทำให้เราเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองโดยอัตโนมัติ เพราะว่า neuroplasticity มันเป็นสิ่งที่พาเราไปค่ะ ข้อที่สาม คุณจะต้องหยุดขอให้เขาเปลี่ยน เพราะคุณไม่สามารถเปลี่ยนเขาได้ คุณสามารถเปลี่ยนตัวเองได้ค่ะ พอคุณปรับเปลี่ยนเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ เป็นผู้หญิงที่ทรงพลัง ทุกอย่างก็จะถูกดึงดูดเข้ามาหาคุณค่ะ ถ้าคุณพร้อมแล้วนะคะ ที่จะเปลี่ยนตนเองนะคะ ไปเรียนรู้เปลี่ยนตนเองได้ใน อีบุ๊ก ของโค้ชนะคะ พลังหญิงดึงดูดค่ะ ถอดรหัสลับพลังอันศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ในตัวคุณที่คุณไม่รู้ค่ะ วันนี้นะคะ โค้ชให้ราคาพิเศษอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ จากราคาเต็ม สามพันเก้าร้อย บาท ถ้าคุณสนใจทักแชทไปที่ ไลน์ แอด at coach annie ค่ะ ไลน์ แอด แล้วก็ C O A C H แล้วก็ A N N I E ค่ะ ทักแชทไปหรือว่าโอนตังเลยได้เลยตรงนี้นะคะ เพราะว่าราคาเราจะปรับขึ้นเรื่อยๆค่ะ ทักแชทไปด่วนเลยนะคะวันนี้ แล้วก็หรือโอนตังได้เลยไม่ต้องรีรออะไรเลยนะคะ coach annie แก้ปัญหาภาษารักไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย